อำเภอตาพระยา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนได้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน และน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ส่งผลให้อำเภอตาพระยา มีแหล่งอาหารที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับการบริโภค เพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ในครัวเรือน ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง อำเภอตาพระยา มีศูนย์แบ่งปันพันธุ์กล้าพืชผักสวนครัว เพื่อแบ่งปันพันธุ์กล้าผักและสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนในหมู่บ้าน อีกทั้งยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อแบ่งปันเกิดการเอื้ออารีต่อกันระหว่างคนในชุมชน ขยายผลสู่ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
จ้าดิฉันนางกิมหวยจันทา อยู่บ้านป่าซองหมู่หกตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ได้ปลูกผัก ปลอดสารพิษไว้ไว้กินที่เหลือก็ขายแล้วแบ่งปันให้ญาติญาติหรือพี่น้อง เวลางานศพก็จะเอาไปช่วยเขาทีละสามสิบสี่สิบโลอ่ะไปช่วยงานศพแล้วมีรายได้แต่แต่ละรอบเออแต่ละครั้งนี่ ก็ทีละห้าร้อยได้ได้เก็บเอาไว้สองร้อยไว้ใช้หนี้เขา ซื้อปุ๋ย ซื้อซื้อซื้อของใช้ในครัวเรือน
สวัสดีค่ะดิฉันนางเสงี่ยมบุญสอนค่ะอยู่บ้านปางลางอำเภอตาพระยาค่ะได้ปลูกผัก มีทุกอย่างค่ะปลูกทุกอย่าง ทุกอย่างที่เรากินค่ะแล้วกินตัวเองด้วย
ขาย
ได้ขายด้วยจ้ะแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยก็ผักก็มี หน่อไม้ฝรั่ง ผัก
ผลิตผลิต
<laughs> มีทุกอย่างค่ะมะนาวมะเขือมะเขือพวงค่ะ ดอกแคค่ะ
ยอด
ยอดยอดสวยค่ะ
บวบ
<laughs> ปลอดสารพิษค่ะ
เก็บมา เก็บมา
<laughs> เก็บขายทุกวันค่ะ มีเงินเหลือค่ะ ได้ฝากออมทรัพย์ฝากกลุ่มสตรีทุกเดือนค่ะ
ผมนายวิชาญเพียรสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ตำบลทับลาดนะครับก็ได้ประโยชน์ที่ได้ประโยชน์เกี่ยวกับการปลูกผักกินเองนะครับพืชผักสวนครัวนะครับตะขาตะไคร้พริกมะเขือ ก็ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เยอะครับอยากจะ ส่งเสริมให้พี่น้องทุกท่านนะครับปลูกนะครับก็มีประโยชน์เยอะนะครับเพราะเราส่วนมากเราจะไม่ใช้สายเคมีนะครับ ใช้อินทรีย์ก็เพื่อสุขภาพของตัวเองเพื่อครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งปันพี่น้องมาเอาไปกินได้มาเอาไปทานได้แล้วก็แบ่งปันกัน
สวัสดีค่ะฉันนางเรือนกันเรือน อาชีพที่ทำนี่คืออาชีพเสริมค่ะปลูกปลูกผักแล้วเหลือจาก ใครๆก็เอาทำอาหารให้เด็กแบ่งปันชาวบ้านก็ทำมาเรื่อยๆตั้งอย่างนี้ทำมาตั้งแต่ส่งลูกเรียนเนี่ยทำมาเรื่อยๆจนตลอด จนอายุมากป่านนี้แล้วรายได้ทุกวันนี่คือประมาณวันละร้อยสองร้อยแต่วันอาทิตย์ได้เยอะหน่อยเพราะเราลงวันอาทิตย์เราว่างไอ้สี่ร้อยหรือห้าร้อยทุกวันอาทิตย์ค่ะ ก็ชวนพี่น้องคนไหนที่ไม่ได้ทำมาขอให้มาทำเหมือนเหมือนฉันนะมันก็มีรายได้เราไม่ต้องซื้อผักกิน เรามีของในสวนตัวเองสวนครัวตัวเองมีพริกมีขามีขิงตะไคร้มีหมดค่ะปลอดปลอดสารด้วยนะไม่ต้องไปใช้ยาฉีดยาอะไรค่ะ